คุณผู้ชมครับ ณ เอติฮัดสเตเดียม มันคือการเผชิญหน้าระหว่างประวัติศาสตร์กับฟอร์มปัจจุบัน ระหว่างแชมป์เก่าอันดับ แปด ของตารางอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับม้านาคสายตารองจ่าฝูงที่ไร้พ่ายมา เจ็ด นัดติดต่อกันอย่างบอร์นมัธ บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันและความท้าทาย เมื่อแชมป์เก่าต้องเผชิญหน้ากับคลื่นลูกใหม่ ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่ง แต่แล้ว เก้าสิบ นาทีแห่งการดวลแข้งก็ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งชัยชนะครั้งนี้เป็นเพียงการกลับสู่ฟอร์ม หรือเป็นสัญญาณเตือนถึงคู่แข่งทุกทีมว่า เรือใบสีฟ้าลำนี้พร้อมแล้วที่จะออกล่าแชมป์อย่างเต็มตัว เพื่อหาคำตอบเราจะมาเจาะลึกกันในทุกมิติ ตั้งแต่สถานการณ์ก่อนเกม สภาพความพร้อมของขุมกำลัง ไปจนถึงเบื้องหลังเกมการแข่งขันที่ชี้ขาดผลแพ้ชนะในวันนี้ครับ แมตช์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทั้งสองทีมครับ ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการ สาม คะแนน เพื่อเรียกความมั่นใจและกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ ส่วนบอร์นมัธก็หวังสร้างเซอร์ไพรส์เพื่อยึดตำแหน่งหัวตารางต่อไป เรามาดูภาพรวมก่อนเกมกันครับ ทั้งสองทีมต่างได้รับข่าวดีก่อนลงสนาม โดยเฉพาะในแนวรุกที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างให้กับเกม แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับข่าวดีสุดๆ เมื่อเออร์ลิง ฮาแลนด์และโรดรีสองผู้เล่นคนสำคัญ กลับมาลงซ้อมได้เต็มรูปแบบและพร้อมลงสนาม นอกจากนี้ฟิลโฟเดนก็เตรียมกลับมาเป็นตัวจริง เพื่อลงสนามในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ สองร้อย ของเขา บอร์นมัธมีอิลิครูป ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆ หลังทำประตูในลีกมา สาม นัดติดต่อกัน พร้อมกับการกลับมาของเอเนส อูนัน ที่จะช่วยเพิ่มมิติในแดนหน้า หากมองย้อนกลับไปที่สถิติการพบกัน สิบ เกมหลังสุด จะเห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยคว้าชัยชนะไปได้ถึง เก้า ครั้งในขณะที่บอร์นมัธเอาชนะได้เพียงครั้งเดียว สถานการณ์นี้ได้สร้างคำถามสุดคลาสสิกของโลกฟุตบอลขึ้นมาครับ หรือว่าน้ำหนักของประวัติศาสตร์ จะบดขยี้โมเมนตัมแห่งฟอร์มปัจจุบัน ผืนหญ้าที่เอติฮัดสเตเดียมคือสังเวียนตัดสินชี้ขาดในเรื่องนี้ แม้สถิติจะเอนเอียงไปทางเจ้าบ้าน แต่ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของทีมเยือนทำให้เกมนี้คาดเดาได้ยากอย่างยิ่ง แต่เมื่อสิ้นเสียงนกหวีด ผลลัพธ์กลับชัดเจน และเบื้องหลังสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนั้น ไม่ใช่โชคชะตา แต่คือหมากกลบนกระดานแท็กติกล้วนๆครับ ผลการแข่งขัน สาม ประตูต่อหนึ่งไม่ได้มาจากโชคช่วยครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการวางหมากทางแท็กติกที่เฉียบคมของฝั่งหนึ่ง และข้อผิดพลาดที่ต้องจ่ายในราคาที่แสนแพงของอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือเกมแห่งการชิงไหวพริบทางแท็กติกระหว่างสองผู้จัดการทีมอย่างแท้จริงครับ จากบทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่าเป๊ปกวาดิโอลาได้วางหมากมาเพื่อเป็นยาแก้ pressing สไตล์อันโดนีอิราโอลาโดยเฉพาะ แทนที่จะครองบอลบุกตามปกติแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้กลยุทธ์ขุดบ่อล่อปลาด้วยการใช้บอล direct จากแดนหลัง เพื่อจงใจล่อให้บอร์นมัธที่ขึ้นชื่อเรื่องการ pressing สูง ดันแนวรับขึ้นมา และเมื่อพื้นที่ว่างด้านหลังเปิดออก พวกเขาก็ตลบหลังด้วยความเร็วของเออร์ลิงฮาลันด์ซึ่งแผนนี้ได้ผลอย่างชัดเจนจาก สอง ประตูที่ฮาลันด์ทำได้ ในขณะที่แผนของซิตี้กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี บอร์นมัธก็สามารถตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ได้สำเร็จ แต่ประตูนี้เกิดขึ้นจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของจานลุอิจิดอนนารุมาครับ จากจังหวะที่อเล็กซ์สกอตเปิดเตะมุมด้านซ้ายเข้ามา ผู้รักษาประตูของเจ้าบ้านออกมาตัดบอลพลาดและชกบอลไม่ดีพอ บอลลอยไปเข้าทางไทเลอร์อดัมส์ที่ยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลายิงเข้าไปง่ายๆ ซึ่งเป็นบทเรียนราคาแพงในเกมระดับนี้ เครื่องจักรสังหารเออร์ริงฮาลันด์นี่คือเกมที่พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าทำไมเขาถึงเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก ผลงานของเขาในนัดนี้โดดเด่นเหนือใครในสนาม รายันเชอร์กี้กลายเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตามองอย่างมากในเกมนี้ หลังทำสองแอสซิสต์สุดสวยให้ฮาลันด์จนสื่ออย่างเดอะเทเลกราฟถึงกับยกย่องให้เขาเป็น New เดอบรอยซึ่งต้องบอกว่า สอง แอสซิสต์ของเขาไม่ใช่แค่การจ่ายบอลที่สร้างสรรค์ครับ แต่มันคือการนำแผนขุดบ่อล่อปลามาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการจ่ายบอลทะลุช่องที่แม่นยำ เพื่อเจาะแนวรับ high line ที่บอร์นมัธถูกล่อให้ดันขึ้นมาสูง ซึ่งนี่อาจเป็นการแจ้งเกิดของผู้เล่นคนสำคัญคนใหม่ ในแนวรุกของซิตี้อย่างแท้จริง ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่ สาม คะแนนในสนาม แต่มันได้ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอีกด้วยครับ เก้าสิบ นาทีที่เอทิฮัดสเตเดียมได้ส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งในแง่ของอันดับบนตารางคะแนน และยังเป็นการจุดประกายสงครามประสาทในการลุ้นแชมป์อีกด้วย ชัยชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งในนัดนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บเพิ่มเป็น สิบเก้า คะแนน ขยับจากอันดับ แปด ขึ้นมายึดตำแหน่งรองจ่าฝูงได้สำเร็จ โดยตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลที่มี ยี่สิบห้า คะแนนอยู่ หก แต้ม กลับเข้าสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวอีกครั้งครับ หลังจบเกม เป๊ปกวาดิโอลาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็นที่น่าสนใจครับ คำชื่นชมถึงคู่แข่ง เป๊ปได้ยกย่องบอร์นมัธว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ท้าทายที่สุดที่เคยเจอ และยอมรับว่าพวกเขาเล่นงานแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างหนักเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งแสดงถึงความเคารพที่มีต่อคู่แข่ง ในขณะเดียวกัน เป๊ปก็ไม่ลืมที่จะเปิดเกมจิตวิทยาด้วยการกล่าวเหน็บไปที่อาร์เซนอลที่มีเกมรับอันแข็งแกร่ง และเสียไปเพียง สาม ประตูในฤดูกาลนี้ว่า หวังว่าอาร์เซนอลจะเสียประตูสักวันหนึ่งนะ นี่คือหมากกลตามฉบับของกวาดิโอล่าครับ การยอมรับในจุดแข็งของคู่แข่ง พร้อมกับหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัย และเพิ่มแรงกดดันให้พวกเขาต้องรักษาสถิติอันสมบูรณ์แบบนั้นต่อไป จากจุดนี้อนาคตของทั้งสองทีมและภาพรวมของการแข่งขันในลีกจะเป็นอย่างไรต่อไป คือสิ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ ผลการแข่งขันในนัดนี้เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงสำหรับทุกทีมที่เกี่ยวข้อง โปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือเกมบิ๊กแมตช์ที่พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน ซึ่งถูกมองว่านี่คือเกมที่วัดความก้าวหน้าที่แท้จริงของทีมเป๊ป และเป็นโอกาสสำคัญในการตัดแต้มคู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรง แม้จะพ่ายแพ้ในเกมนี้ แต่การที่บอร์นมอธเคยทะยานขึ้นถึงตำแหน่งรองจ่าฝูง และสไตล์การเล่นที่กล้าหาญไม่เกรงกลัวใคร ก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง พวกเขายังคงเป็นทีมที่ทุกสโมสรต้องประเมินอย่างรอบคอบตลอดฤดูกาลนี้อีกด้วยครับ อาร์เซนอลในฐานะจ่าฝูง จะลงแข่งขันก่อนในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนโดยจะบุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ การที่พวกเขาได้แข่งก่อนย่อมหมายถึงการได้ชิงจังหวะ สร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งโดยตรง และไม่ว่าผลการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์จะออกมาในรูปแบบใด ปืนใหญ่ก็อยู่ในสถานะที่รอรับผลประโยชน์จากเกมนี้อีกทางหนึ่งครับ โดยสรุปแล้วชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือบอร์นมัธไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการวางแผนที่เฉียบแหลม การกลับมาของผู้เล่นคนสำคัญ และฟอร์มอันร้อนแรงของดาวยิงประจำทีม ชัยชนะครั้งนี้ได้เปลี่ยนโมเมนตัมและส่งสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งทั่วทั้งลีกว่า เรือใบสีฟ้าลำนี้ได้กลับมาแล้วอย่างมีนัยยะสำคัญ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามถึงแฟนบอลทุกท่านครับ สำหรับคุณแล้วชัยชนะนัดนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกอะไรกับเรามากที่สุดครับ เป็นเพียงฟอร์มชั่วครั้งชั่วคราว หรือเป็นการประกาศสงครามแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณเข้ามาได้เลยครับ